วันนี้มาสาธิตวิธีการใช้ เร่งรากอันนี้นะคะเร่งรากลูตง ลูตง <laughs> นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ เพจอีฟนำเข้าตรงเองเลยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะวิธีใช้ก็คือ แกะออกมาได้เลย อันนี้มันจะเป็นลักษณะแบบผงนะคะใช้งานง่าย มีคู่มือนะคะก็หลังจากที่ลูกค้าได้คู่มือนะคะก็สามารถจะเปิด Dictionary นะคะตามได้นะคะ แต่ละบรรทัดนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเสียเวลาในการเปิด Dictionary คุณพี่ก็ โยนทิ้งไปได้เลยค่ะอันนี้สิ่งนี้คือไม่ต้องใช้นะคะ นี่คือหน่อเด็ดสด คำว่าเด็ดสดก็คือนี่จะเป็นแผล ปกติถ้าเราไม่ทาเร่งรากก็ได้บางสายพันธุ์เนี่ยรากมาง่ายอยู่แล้วแค่วางทิ้งไว้ลืมรากก็มาเลยบางสายพันธุ์นะ แต่บางสายพันธุ์รากก็อาจจะมายากหน่อยหรือเราต้องใช้วิธีการชำรากหรือล่อราก ต่างๆนานาแต่วิธีนี้ที่ง่ายที่สุดก็คือ ใช้เร่งรากทุกอันโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคิดว่าอันไหนมาง่ายมายากก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะวิธีการใช้ก็ง่ายๆข้างในมันจะเป็นลักษณะ ผงนะคะมีล็อกนี้1ชั้นกัน6นะ แกะไม่ยากค่ะ ก็จุ่มพู่กันธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะคะ จุ่มผง แบบนี้เลยไม่ต้องผสมน้ำไม่ต้องผสมอะไรนะ ทาตรงบริเวณแผลได้เลยนะคะหนึ่งมันก็คือช่วยให้แผลแห้งด้วยนะช่วยให้ตรงเนี้ยที่ว่า เป็นแผลอยู่แห้งด้วยบางอย่างแผลใหญ่ก็จะช่วยได้แผลเล็กก็อาจจะไม่ได้มีผลต่อการแห้งมากแต่ว่ามันก็เป็นตัวเร่งรากเนาะแล้วก็พอเสร็จอีฟก็จะหงายเอาไว้นะคะ อีพวกนี้ก็ แต้มๆอย่างเงี้ย ไปง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเปลืองมากเราเทอันเนี้ยออกมา เทอันเนี้ยออกมาหน่อยๆ เทออกมาหน่อยๆเพื่อให้เราใช้ได้แบบเคาะๆเนาะมันไม่จำเป็นต้องเป็นก้อนใหญ่อะใช้แบบเคาะๆก็ทาไปอันนี้คือ รีบูเทียเนาะ อย่างเช่นถ้าเป็นงานแผลใหญ่มากอย่าง คามิเน่ นะคะอันนี้พวกนี้ก็คือแผลจะใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมไอ้นี่ก็ลากมาง่ายมากนะหมายถึงอาจจะไม่ต้องทาก็ได้แต่ว่าทาไว้ก็สบายใจ นี่ทาเข้าไปอย่างนี้เลยนะคะ พู่กันก็เป็นพู่กันแห้งนะคะไม่จำเป็นต้องจุ่มน้ำอะไรเลยวิธีการใช้ก็ง่ายมากอันนี้ โลโฟแผลใหญ่มาก ทา คร่าวๆทาคร่าวๆไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหพอกเหมือนกับดินสอพองขนาดนั้นเนาะ คร่าวๆหงายนะคะเทคนิคของอีฟคือ ทาหงายนะหงายเสร็จแล้วก็คือเอาไว้ที่โรงเรือนได้เลยผึ่งแดดได้เลย หรือไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทโปร่งได้เลยนะคะห้ามโดนน้ำนะ ถ้าเป็นยิมโนนะ ที่จะชำรากนะ แผลมันเห็นปะมันจะเป็นแบบแผลมันจะไม่ คือทาไปก็เฉยๆอะคือแผลมันเล็กเกินไปอะบางทีก็จะใช้มีดอะ ใช้มีดอะ มีดแหลมๆนะ สะกิดอะ สะกิดให้มันเป็นแผลนิดนึงอะเข้าใจไหม อันนี้ไม่ชำรากน่าจะมายากเพราะว่าสีมันน้อยทำให้ดูเฉยๆนะ คือ ทุกทีก็คือจะใช้เป็นมีดขวานนะสะกิดให้มันเกิดแผลแล้วก็ค่อยอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นแหละให้มันเปียกๆหน่อยอะ เนาะนะคะประมาณนี้โอเคค่ะ
ถ้าหากฉันเป็นเทวดา จะสั่งให้ฟ้าผ่าลง
ครับ
ผ่าลงตรงกลางใจ
หลังจากที่เราทิ้งไว้ 7-10 วันนะคะ เราก็มาจิ้มรวมๆกันชำไว้แบบนี้เลยนะคะ เป็นถาดๆเอาไว้เนาะ แล้วก็โชยน้ำไปค่ะ โชยน้ำไปดินแห้งก็โชยน้ำไปได้เรื่อยๆนะคะ ระวังอย่าลดจนแฉะนะ โอเคค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดว้าว ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะคะ บอกว่ามีประโยชน์ให้หน่อยนะ จะได้ขยันมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะ